สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อนนะครับ ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับ รถทรงหรู ดูดีมีราคานะครับ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Nissan Teana นะครับ ปี สองพันหก สองจุดสาม ออโต้ น้ำมันบวก แอล พี จี นะครับ สภาพจัดทรงไว้ให้หล่อๆเลยครับ มีล้อแต่ง สิบแปด นะครับ พร้อมชุดแต่งสปอยเลอร์มาเลย ราคาแบบนี้สนใจไปทดลองตรวจสอบสภาพได้นะครับ อยู่แถวถนนสวนผักกรุงเทพไกลๆนี่เองนะครับ ถ้าใครอยู่ไกลก็โทรสอบถามกันดูได้เลยนะครับ เน้นให้ไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเอง จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปทดลองขับดูได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามครับ ใครหาเอาไว้ใช้งาน ลำนี้ต้องบอกว่างามจริงๆ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เจรจาต่อรองหน้ารถ ต่อรองกันได้พอประมาณนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ มีจอมาให้นิดหน่อย โอเค กำลังดี ดูหนังฟังเพลงเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ เครื่อง สองจุดสาม แล้วก็ออโต้นะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี ประหยัดแน่นอนนะครับ ใครพี่น้องสาย แอล พี จี นะครับ ถ้าชอบจริงจัดได้ครับ หลังเนียนๆเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีโดนหนักไปตรวจสอบพาเพื่อนพาช่างไปช่วยกันดูได้เลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลัง แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้า สภาพสมบูรณ์สวยงามจัดจ้านได้ขนาดนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ ตัวนี้ปี สองพันหก นะครับ ขอย้ำสภาพนี้ปี สองพันหก ว่านานๆจะเจอปี สองพันหก ราคาแบบนี้นะครับ ถ้าชอบสนใจให้โทรเจรจาสอบถามไปทดลองขับตรวจสอบสภาพดูได้เลยนะครับ ขอย้ำนะครับ รถอยู่ที่นนทบุรีถนนสวนผักใกล้กรุงเทพนี่แหละครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับคันนี้ดูแล้วมันหล่อเลยครับ ถ้าอยากจะชมชัดๆ ต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ ขอพี่น้องทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไปทดสอบตรวจสอบสภาพเอกสาร แล้วก็ดูในส่วนของระบบไฟระบบแอร์ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ สวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดน เขาแจ้งมาชัดเจนอยู่ครับ ใครชอบสนใจเน้นให้รีบโทรรีบเจรจาไปดูรถนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ นี่นะครับ งามๆเลยครับ ห้องเครื่องดูแลไว้สมบูรณ์มาก